โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Buddy นั่นเองครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กราฟ forex นะครับผม แล้วก็คู่เงินแล้วก็ทองคำกันนั่นเองครับ อาจจะมีไป ดู Bitcoin ด้วยนะครับวันนี้ โอเค ไปดูกันครับ ก็มาถึงกราฟอันแรกของเรานะครับผมก็คือ UJ นะครับผมกราฟ UJ ของเราแป๊บหนึ่งนะผมขออันนี้ขึ้นมาก่อน โอเค UJ นะครับผมก็ตอนนี้ทรงนะครับ ก็มีโอกาสที่ rebound ขึ้นมาได้นะครับผมจากเทคนิคของผมนะครับ ก็ตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low แล้วถ้ามา low นี้นะครับ ถ้าเล่นในกรอบนี้สวิงนี้นะครับผม ยังมีโอกาสที่จะดันไปถึงหลุด high นี้ได้นะครับผมแต่ถ้าหลุดก็คือขึ้นไปเลยนะครับ อาจจะขึ้นไปแล้วผมก็ไป รอ sell ด้านบนนะครับผม ซึ่งตรงนี้ติดแนวต้าน ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับ แนวต้านทะลุแนว รับใช่ไหมแนวรับแล้วนะครับทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็มีโอกาสที่จะไปต้านถัดไปก็แถวๆนี้นะครับ ไปดูก่อนนะว่า150จะผ่านไหม นะครับผม150.5 จะผ่านไหมนะครับผม ถ้าได้ก็ขึ้นมาข้างบนต่อนะครับ ตาม Fibo ก็ได้นะสำหรับใครเทรด Fibo ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะเป๊ะๆอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็ ลุ้นดูนะครับว่าใครจะเทรดหน้า buy ก็ดูข่าวเศรษฐกิจไว้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ มีสงครามค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นสกุลเงินตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็น สกุลเงินที่ปลอดภัยก็ได้นะ UJ นะครับผมตรงนี้ UJ ก็อาจจะขึ้นไปได้ตามดอลลาร์ด้วยเหมือนกันดู DXY นิดนึงนะครับ DXY ก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมออกก่อน ฟึบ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 โอเคครับ เทคนิคปุ๊บ นี่ฟ้าฟ้าฟ้า ไม่ถึงได้แค่นี้ ลงมานะครับผมก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปก่อนนะที่103นะครับผม ให้ถึงก่อนแล้วกันนะครับ103แล้วก็104ประมาณนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยได้ดอลลาร์ขึ้นนะครับผมพันธบัตรเป็นไงบ้างก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีคนเข้าถือครอง เยอะ มีคนเทขายหรือเปล่าเทขายพันธบัตรหรือเปล่า ผลตอบแทนเลยสูงนะครับ โอเคก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นมีคน เทขาย พันธบัตรบ้างบางส่วน นะครับผลตอบแทนเลยเยอะขึ้นนะ โอเคครับผมก็ไปดูเจ้าตัวของ EU นะครับผมสรุป UJ ก่อนแล้วกันเนาะ UJ ผมให้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ยังขึ้นอยู่นะครับผมเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ ก็มีโอกาสขึ้นได้ 50.5 ก่อนนะครับผมถ้ายังไม่ผ่านเนาะ ก็ อาจจะลงย่อลงมานะครับแล้วก็หาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นะครับผม UJ เทียบกับ เจ้าตัวของ USD ดอลลาร์นะครับ ในมุมของผมก็คือผมยังให้ GDP ที่ดีกว่าชนะไป1นะครับผมแล้วก็ CPI ตัวเลขเงินเฟ้อตัวนี้ 2.3 แพ้นะครับผมแล้วก็ PMI ก็แพ้นะครับแต่ว่า Service PMI ดีนะครับผมส่วนเจ้าตัวดอกเบี้ย ดีกว่าชนะไป1นะครับผม อันนี้ inflation rate ชนะนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อน้อยกว่าแล้วก็อัตราการว่างงาน เยอะนะครับแพ้แต่ว่าในรวมๆแล้ว GDP ดีก็ส่งผลให้เศรษฐกิจของ USD มีผลดีกว่านะครับตามตัวเลขเศรษฐกิจตรงนี้ด้วยความที่ดอกเบี้ยเยอะกว่านะครับคนก็เอาเงินเข้าไป ซื้อ ถือครอง USD มากกว่า Japan นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผมเอามาวิเคราะห์นะครับว่าแนวโน้มการเทรดจะไปทางไหนนะครับผมตรงนี้ นะครับผมต่อมาไปดูเจ้าตัวยูโร USD แนวโน้มที่ผมเคยคาดการไว้เป็นแนวโน้มขาลง แล้วเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นไป test ข้างบนแล้วก็ลงมาถ้าหลุด low ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น แนวต้านถัดไปนะครับเดี๋ยวผมหาจังหวะหาแนวต้านเอากราฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เจ้าตัวนี้เอาลงนะครับ เพื่อเอาออกซะแล้วก็ แนวต้านตอนนี้ติดที่ 61.8 เพราะฉะนั้น กราฟยังมีโอกาสที่เป็นแนวโน้มขาลงได้ถ้าไม่ผ่าน 38.2 ตรงนี้นะครับก็ประมาณแนวต้านนี้ แถวๆนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับ อันไหนเอ่ย ไม่ได้ใช้นานนะครับอาจจะขึ้น test แล้วก็ลงมา แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้ดูนะครับผมก็ USD ขึ้นนะครับยูโรก็มีโอกาสที่จะเท เป็นขาลงได้นะครับเพราะ USD ขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นในมุมมองผมคือยูโรเนี่ยยังลงได้อีกนะครับ แล้วก็ดูตามตัวเลขเศรษฐกิจ USD กับยูโรนะครับผม High ซ่อนตัวนี้ไว้ GDP ดีกว่านะครับผมเงินเฟ้อ CPI แย่กว่านะครับผม แล้วก็ PMI ดีกว่านะครับแต่ก็ยังไม่ ถึง50นะครับแต่ว่าดีกว่าแน่นอนแล้วก็ Service PMI ดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่างน้อย เศรษฐกิจของ USD ดีกว่านะครับผมเงินเฟ้อดีกว่า อัตราการว่างงานก็ดีกว่า แต่ว่า inflation rate เงินเฟ้อ ยัง 2.5 อยู่มากกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นแพ้ไป เศรษฐกิจแนวโน้มโดยรวมก็คือว่ายูโรเนี่ย คู่กับ USD นะครับผม USD ก็มีโอกาสที่ จะมีคนเข้าถือครองมากกว่า เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็เป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราลุ้นดูว่ามันจะหลุด ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วลงมาหรือเปล่า หรือว่าจะหลุดลงไปเลยนะครับ แนวต้านถัดไปก็อยู่แถวๆนี้ นะครับผมก็คือแนวรับถัดไปนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 1.09 นะครับผมแล้วก็ถ้าหลุดเลยก็ มาเจอกันที่ 1.07 ประมาณนี้ครับ สำหรับยูโรไปแล้วนะครับผมไป UCAD บ้างนะครับ UCAD ก็ ยังไม่ผ่าน แนว sideway แถวนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมีโอกาสขึ้นไป test ด้านบนก่อนนะครับผม มีโอกาสที่ขึ้นไป test ด้านบนก่อนปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้น ยัง sideway อยู่นะครับในภาพรวมใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับเกิดอาการที่มีการยก low ของ Divergence เกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นลองลุ้นดูว่ามันจะไปได้ถึงไหน นะครับผมขอให้หลุดตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็จะมีโอกาสขึ้นต่อได้ High ที่ 1.364202 นะครับถ้าหลุด High นี้ได้ก็มีโอกาสขึ้นต่อไปที่ 61.8 ประมาณที่ 1.375 แล้วกันประมาณนี้ 1.37450 ประมาณนี้นะครับก็คือแถวๆนี้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ จะ buy นะครับก็ตรงนี้ก็ stop loss อยู่นี่เลยนะครับ ดูความเสี่ยงกันด้วยนะครับผมแล้วก็แต่ว่าถ้าใครจะมา sell รอ sell แถวๆนี้ stop loss แค่นี้ก็ได้นะครับหรือว่า ใครถือ buy มาจากข้างล่างก็สกันทุนกำไรไว้นะครับผมแนวโน้มก็ยังเป็น sideway อยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมมองว่า ยังไม่น่าเทรดนะเพราะยังติดต้านนี้อยู่เลยนะครับแต่ถ้าผ่านได้ก็โอเค นะครับอาจจะขึ้นต่อไปได้ที่แนวต้านนี้ก็ได้นะ ที่บอกไปที่ 61.8 ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจของUCAD นะครับผมเพราะนั้น UCAD เงินดอลลาร์มันก็มีโอกาสขึ้นต่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจ GDP ดีกว่านะครับ CPI ดีกว่า อันนี้มันติดลบนะครับมันก็ PMI ของแคนาดาดีกว่านะครับผม Interest rate อันนี้ดีกว่านะครับเงินเฟ้อดีกว่าแล้วก็อัตราการว่างงานดีกว่าของแคนาดาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของ USD ก็มีโอกาสดีกว่าด้วยแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศออกมาแล้ว ในมุมมองตอนนี้นะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะ แต่ขอให้หลุดนี้ก่อนแล้วค่อย follow up ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอนะครับ รอก่อนก็ได้ รอขึ้นไปถ้ามัน ขึ้นผ่าน high นี้แล้วก็ยกลงมาตรงนี้แล้วก็เข้าจังหวะนี้ก็ได้ครับ แล้วก็รอขึ้นไป test ข้างบนเนาะ อันนี้จะดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะ ผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสขึ้นต่อ ได้เหมือนกันนั่นเองครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับ ผมไปดูที่ ออสเตรเลีย USD นะครับ AUUSD เพราะฉะนั้นอันนี้สัปดาห์ที่แล้วตีไว้ก็ stop loss ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลบไปเลย มาดูกันนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผม ทำ high ทำ low แล้วก็ทำ high ก็ตอนนี้รอหลุด low นี้ไหม เพราะนั้นจากจุดตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ ลงมา test ที่ 31.8 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมองว่าตรงนี้ให้หลุดก่อน 50 ถ้าไม่หลุดมีโอกาสขึ้นต่อนะครับผม ในทรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น AUUSD เนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้สงครามมันก็เริ่มนะครับ แล้วก็มีต้าน แนวรับตรงนี้นะครับ แนวต้านก็คือข้างบน ตรงนี้ เพราะนั้นถ้าหลุดลงมาก็อาจจะมาที่ 50 ตรงนี้ก็คือ 0.66418 เพราะฉะนั้น หาจังหวะ buy แถวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ stop loss ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้หลุด low ตรงนี้เนาะ ไม่ให้เสียโครงสร้างแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ยังมีโอกาสลงมาได้นะครับ เพื่อย่อ buy ขึ้นไปต่อนะครับผม แนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจมาดูกันว่า USD เป็นยังไงนะครับ GDP ดีกว่านะครับผม CPI อันนี้ ผมไม่แน่ใจแป๊บนึงนะ ผมหาก่อน CPI อยู่ไหนวะ CPI ของออสเตรเลีย อยู่ที่ 1 นะครับ 1 1 นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้น่าจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ ดอกเบี้ยดีกว่านะครับ เงินเฟ้อดีกว่านะครับผม แล้วก็อัตราการว่างงานแพ้ไปนิดหนึ่งเฮ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้นี่หว่าพูดผิด อันนี้เนาะ อันนี้ดีกว่านะครับ GDP ดีกว่า โอ้ CPI แย่กว่านะครับ แล้วก็ PMI ดีกว่านะครับ แล้วก็ PMI Service ดีกว่า แล้วก็ Interest Rate ดีกว่านะครับผม เงินเฟ้อ ดีกว่า แล้วก็อัตราการว่างงานก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นขาลงได้ในส่วนของ เจ้าตัว กราฟไปไหนแล้วอะเจ้าตัวของ ออสเตรเลียนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองก็คือต้องรอ มาถึงนี่แล้วก็มา test อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ลุ้นว่ามันจะเป็นเสียทรงขาลงหรือเปล่านะครับใน time frame day เนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ยัง ลอง เขาเรียกอะไรนะ ติดแนวต้านไอ้แนวรับตรงนี้ก่อน ถ้าหลุดตรงนี้ผมว่า follow sell ได้นะครับ โอเคเนาะ follow sell ได้ ในมุมมองก็ อาจจะลงมาเพื่อขึ้นไปก็ได้นะครับ ลองเล่นจังหวะนี้ดูก่อนก็ได้ แต่ stop loss มันต้องไกลเหมือนกันนะครับผมใครรับความเสี่ยงได้ก็ ลองดูนะครับผม ส่วนสำหรับ NZD USD นะครับผม ตอนนี้มาติด ตรงนี้แล้วนะครับผม แนวรับตรงนี้เป็น supply เนาะ ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาถึง supply นี้อยู่เหมือนกัน ทรง ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ไม่ผ่านตรงนี้ก็จะขึ้นได้นะครับ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันมี ความเสี่ยงเรื่องสงครามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดมาเล่นกรอบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ากรอบยังอยู่ในโซนนี้อยู่ใครสำหรับใครที่จะ buy นะ ก็มีโอกาสที่จะ buy ตรงนี้ก่อนได้นะครับผม แล้วก็ stop loss แถวๆนี้ แล้วกันนะครับ ในตัวเลขของ NZD USD นะครับ ไปดูเจ้าตัวของNZD นะครับ ก็ GDP แย่นะครับผม เงินเฟ้อก็ดีกว่า แล้วก็ PMI USD ดีกว่านะครับ มีโอกาสลงได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าเจ้าตัว interest rate ดีกว่า 0.25 นะครับผม แล้วก็เงินเฟ้อของอเมริกาดีกว่า อัตราการว่างงานก็ดีกว่า เพราะฉะนั้น ถ้ามอง GDP อ่ะมีโอกาสขึ้นนะ ไอ้เจ้าตัว USD แต่ว่า NZD อาจจะลงได้นะครับ คู่นี้ PMI ก็ดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้น ดูตัวเลขนี้แล้วก็มีโอกาสลงได้นะเป็นแนวโน้มขาลงอาจจะเข้าตรงนี้เพื่อจะ มาเก็บกำไรข้างล่างเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ติดเทรนแล้วนะครับผมก็ถือจากตรงนี้มาก็กระทุนกำไรไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าภาพใหญ่ตรงนี้ก็มีโอกาสขึ้นได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดประมาณ 0.61 หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นในสัปดาห์ถัดไปนะครับผม ในสัปดาห์ต่อไปไปดูของ UCHF นะครับผม USD Swiss franc นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผ่านโซนนี้ไปแล้วนะครับกำลังที่จะไปเล่นกรอบบนแล้วเนาะก็มีสงครามนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปด้วยพร้อมกับ USD เหมือนกัน เพราะฉะนั้น สกุลเงินนี้เป็นสกุลเงินปลอดภัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสขึ้นได้ อาจจะขึ้นไปเล่นกรอบบนก่อนก็ได้นะครับผม ในตัวเลขอะเศรษฐกิจอะมัน แย่อยู่แล้วนะครับ อยู่เนี่ย สวิสฟรังเนี่ยแย่กว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า PMI ดีนะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยมัน1แล้วก็น้อยกว่าอัตราการว่างงานก็น้อยกว่าแต่ว่า มันเป็นสกุลเงินปลอดภัยเนาะเพราะฉะนั้นมีโอกาสขึ้นได้นะครับจากสงครามที่เกิดขึ้นเนาะสำหรับต่อไปไปดู GBP USD นะครับผมตรงนี้แนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่า ถ้าหลุดตรงนี้ก็เสียทรงขาขึ้น ในส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะนั้นอาจจะย่อลงมาก่อนก็ได้แล้วขึ้นต่อก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็เสียทรงขาลงแต่ว่าก็ต้องลุ้นดูว่ามันจะหลุดมานี่ไหมนะครับ มีโอกาสนะมาติดเทรนด์ตรงนี้แล้วก็อาจจะขึ้นต่อก็เป็นไปได้ นะครับแต่ว่า มันเกิดอาการของฟิโบเปลี่ยนแนวนะครับไปหาแนวรับ แนวต้านก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฟิโบนัชชีตีปั๊บ อ๋อตอนนี้ติดเส้น50ติดเส้น50นะครับเพราะฉะนั้นลุ้นเส้น50ตรงนี้ก่อนประมาณ 1.30437 นะครับตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้ได้ก็ follow sell ลงมานะครับผม แต่ว่าถ้าไม่หลุดนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับก็ follow sell ได้แต่ว่าถ้าไม่หลุดนะครับก็ buy ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับย่อมาแล้วให้ buy แล้วนะครับ stop loss ก็ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ GBP USD นะครับผมตัวเลขเศรษฐกิจว่าไงมันก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่เนาะ อาจจะดีกว่า นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฟึบซ่อนแป๊บ เนี่ยครับ GDP ของ USD ดีกว่านะครับผม PMI Service CPI ก็ แย่กว่าหน่อยนะ อันนี้ PMI นี่ดีกว่านะครับปอนด์ดีกว่าแต่ว่า Service PMI ดีกว่านะครับผมแล้วก็ เงิน ดอกเบี้ยนะครับดีเท่ากันนะครับผมแล้วก็ inflation rate โหนี่ดีกว่าเหมือนกันแต่ว่า unemployment rate นี่เท่ากันเลยนะครับ ตามตัวเลขนะครับผมต่อ GDP ดีกว่าเนาะก็เป็นใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้น GDP ของ อเมริกาดีกว่ามีโอกาสที่จะทำให้ปอนด์เนี่ย ไซด์เวย์อยู่ในกรอบก็ได้นะ ก็ไม่รู้นะครับตรงนี้แต่มีสงครามนะเพราะฉะนั้นก็มีคนอาจจะเท ขายอันนี้แล้วก็ไปเข้า US ดอลลาร์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ สังเกตไหมครับว่า นี่ขึ้น US UJ ขึ้น U shape ขึ้นแล้วก็ ดอลลาร์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มีในธีมสงครามเข้ามานะครับ โอเคไหมประมาณนี้นะครับผมสำหรับต่อไปไปดูทองคำนะครับทองคำเป็นอย่างไรในสัปดาห์ถัดไป นะครับ ทองคำก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำ all time high ไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วมั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ 1 2 3 4 5เอายังไม่ทำ all time high แต่ว่ามันก็ขึ้นมาสูงแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสูงอีกก็ได้นะครับ เป้าถัดไปผมมอง 2,700 แล้วกันนะ ง่ายสุดเลย อีกนิดนึงขอให้ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ อาจจะมีการเทขายทำอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็โซนเนี้ยมันขึ้นนะครับ เป็น sideway ตรงนี้ขึ้นไปอาจจะเป็น wave 4แล้วก็ wave 5ตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นไปนิดนึงอีกนิดนึงก็ลงมาดีกว่านะ แต่ว่า RSI เนี่ยก็ยังไม่ต่ำกว่า 50 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้ก็มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม มันก็ทำ overbought ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฟึบ bought เนี่ยสูงสุดเท่านี้ ถ้ามีโอกาสที่ย่อมาได้เนี่ย ความหวังผมได้แค่ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหม2,400แต่ว่ามันก็ไกลไปอ่ะ กรอบทองคำมันก็น่าจะวิ่งลงมาสักในกรอบนี้อ่ะ อยู่ในกรอบนี้นะครับ 2,520อะครับ กับ 2,600 2,700ประมาณนี้ นะครับผมก็วิ่งได้อยู่แค่นี้ ถามว่าน่าเสี่ยงไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ายังมีการลดอัตราดอกเบี้ยอยู่เหมือนกันเนาะปึ๊บแป๊บหนึ่งนะครับไปไหนแล้วอ๋อโอเค อันนี้นะครับเฟดจนตัว Fed Watch 2นะครับอ๋อไม่ได้ไป ตัวนี้นะครับผม Fed Watch Tool ฟึบตารางขึ้นมาอ่ะโอเค ในเดือน 7โอ้7 November เขาว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับผมอ่ะ December ลดลงมาอีกนะครับก็ยังลดอยู่นะครับ 91% วันที่ 7 ตรงนี้นะครับผมว่าก็ยังมีโอกาสลดลงมาอีกได้นะครับผม ตอนนี้มัน 5 ใช่ไหม อันนี้ลดลงมาประมาณนี้ก็ประมาณ 50 ไป 10 point ป่ะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ตอนนี้โอ้มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ มีการคาดการณ์เพราะฉะนั้นทองคำก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ จนกว่าจะ มีการคงดอก นั่นแหละผมมองว่าน่าจะเป็นขาลงของทองคำได้เหมือนกัน แล้วก็สงครามก็มีโอกาสที่จะทำให้มันขึ้นมาได้นะ ก็อันเนี้ยก็ต้องไปลุ้นดูเศรษฐกิจต่างๆของ ต่างประเทศด้วยนะครับ ทุกอย่างมันลดดอกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยมันก็เดี๋ยวผมให้ดู 11 เดือน 11 ใช่ไหม23 เดือน 11 เนี่ย จากดอกเบี้ยเนี่ยเคยอยู่ที่ 5.5 อะไรเนี่ยลงมา ตอนนี้ก็ มีการเพิ่มดอกเบี้ยคนหนึ่งแล้วก็ลดดอกเบี้ยที่ออสเตรเลียใช่ไหม เจแปนเนี่ยก็ลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะแป๊บนึงนะ ปรับ ยกเลิกการซ่อน ในส่วนตรงนี้ครับมาดู ฟึบ ในสัปดาห์ที่แล้วเรามาดู นู่นนะครับเนี่ยมีการเพิ่มอัตราขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาให้นิวซีแลนด์นะครับ แต่ อเมริกาลดดอกเบี้ยอีก50 basis point เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้มี Japan ขึ้นดอกเบี้ยนะครับตัวนี้ก็ลดยูโรลดนะครับ อันนี้ก็ลดลงมาเพราะฉะนั้น3ประเทศนี้ก็มีผลนะครับที่จะทำให้ เนี่ย4ประเทศเนี้ยอาจจะมีผลให้มีการเข้าซื้อทองคำด้วยเหมือนกันนะครับผม ด้วย CPI จาก ก็มีผลเหมือนกันนะครับ เงินเฟ้อครับ เนาะแต่ตอนนี้เงินเฟ้อลดลงเยอะมากนะครับ แต่ละประเทศลดลงเยอะนะครับ นี่มาดูช่องเงินเฟ้อกันนะครับ ฟับ นี่ ก็แต่ละประเทศก็ลดลงมาอยู่เหมือนกันนะครับเงินเฟ้อเพราะฉะนั้น ตอนนั้นเงินเฟ้อลงนะครับแต่ว่าสงครามเกิดนะครับ ทีนี้ราคาน้ำมันล่ะเป็นไงไปดูราคาน้ำมันกันนิดนึง นะครับ WTI ก็เป็นแนวโน้มขาลงอยู่แต่ว่ามีการขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลุ้นสงครามนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่74นะครับ 74.9 แต่ก็ ยังไม่ผ่าน ยังอยู่ในโซนแนวต้านแนวรับตรงนี้นะครับ โอเคก็โอเวอร์บอทแล้วแต่ว่า ยังขึ้นได้นะยังขึ้นได้อยู่นะครับ ก็อยู่ในราคานี้แล้วนะครับก็มีโอกาสขึ้นไปก่อนนะครับผม โอ้ราคาน้ำมันก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะ68นะเมื่อก่อน100กว่าเนาะ โอ้ ใครเทรดน้ำมันนะครับ ช่วงนี้ก็แถวๆนี้นะครับ โอเค หลายรับแล้วเหมือนกันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ผ่านนะครับ โอเคเนาะ ก็มีโอกาสขึ้นนะครับ น้ำมันมีโอกาสขึ้นเนาะ ไปดู BTC บ้างนะครับ BTC อยู่ที่ 20,000 ไม่ใช่ 20,000 BTC อยู่ที่ 62 ใช่ไหม ก็ 62,000 ตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในทรงกราฟตรงนี้อยู่นะครับ โอเคไหม ก็ทรงนี้ก็เป็น flag นะครับ เทียบมาฟ้าบ โอเค นี้ก็ คร่าวๆเนาะคร่าวๆก่อนแล้วกันอ่ะประมาณนี้ อ๋อมีหลุดบ้างนะครับ ถ้ามองแบบนี้เข้าข้างตัวเองก็คือ1 2 3 4 5โอเค นี่ 1 2 3 4 5จึกจัก1 2 3 4 5อาจจะขึ้นได้นะเนี่ย แต่มันติดหลายรอบนะถ้าไม่งั้นก็นับ1 2 3 4 5ลงมาอีกรอบไหม ถ้าลง แต่ตามทฤษฎีมันน่าจะขึ้นนะครับก็รอหลุดนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันทำไฮชนะตรงนี้ไปแล้ว โลตรงนี้นะ มีโอกาสขึ้นได้นะ ฟึบ นี่ลงมาเทสตรงนี้แล้วขึ้นได้ โอเคไหม ก็ลุ้นนะครับลุ้น BTC แล้วกัน นะครับเอาใจช่วยนะแต่คงไม่น่าจะหลุด 52,000 แล้วมั้ง นะครับถ้าเข้ามาอีกก็ DCA อีกนะครับโอเคผมว่า น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทองคำไปแล้ว BTC ไปแล้วน้ำมันไปแล้วนะครับผมก็สรุปนะครับผมในคู่เงินช่วงนี้ ถ้าอันไหนที่เป็นสกุลเงินปลอดภัยนะ UJ UCHF อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้แล้วก็ดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้เหมือนกันเพราะเป็น ธีมสงครามเนาะก็ประมาณนี้ทองคำก็อาจจะขึ้นได้เนื่องจากมีภาวะสงครามแล้วก็มี เรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสขึ้นได้สำหรับใครที่เทรดทองคำเนาะส่วน อันนี้กองทุนก็ยังไม่เทไม่พักเลยก็ไม่เทเลยเหมือนกันนะครับกองทุนก็ขึ้นไปเหมือนกันเพราะนั้น สิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าเนี่ยต้อง ช่วงนี้นะครับทองคำยากนะครับในการเทรดที่จะเทรดขาลงนะครับใครบอกว่าสูงแล้วมันอาจสูงได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้โอเค